ดูดวงรายปักษ์ระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 เมษายน 2567 ราศีธนู ผู้ที่เกิดวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 13 มกราคม ทางด้านการงาน งานในช่วงนี้จะมีแต่งานด่วนงานเร่งเข้ามา หลายอย่างต้องแข่งกับเวลา และความเครียดของคุณ เป็นช่วงที่คุณจะหลุดโฟกัสไม่ได้ เหมือนทำงานใช้หนี้อยู่ตลอดเวลา นอกจากนี้อาจจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือเรื่องงานอยู่เรื่อยๆ ต้องดูดีๆ ว่างานนั้นจะทำให้คุณมีปัญหามากกว่าการช่วยเหลืออย่างเดียวหรือเปล่า ทางด้านการเงิน ถือได้ว่าเป็นช่วงที่ได้เงินมาก็ใช้ออกไป คุณจะได้รับเงินเข้ามาเรื่อยๆ ไม่มีขาดมือก็จริง แต่คุณจะมีรายจ่ายเรื่อยๆด้วยเช่นกัน เป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่าทำงานเท่าไหร่ก็เติมเงินไม่ค่อยเต็ม ทางด้านความรักสำหรับคนโสด จะมีคนที่สนใจคุณเข้ามาหาอย่างรวดเร็ว เขาจะเข้ามาจีบ หรือพยายามทำความรู้จักกับคุณอย่างว่องไว แต่เขาอาจจะเป็นคนที่ใจเร็วด่วนได้ไปหน่อย ส่วนคนที่มีคู่แล้ว ช่วงนี้ต้องระวังปัญหาที่เกี่ยวกับอารมณ์ หรือความคิดที่ไม่ค่อยตรงกับคนรัก และทำให้เกิดปัญหาได้ ทางด้านสุขภาพ ระวังอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับความเร็ว หรือการนั่งมอเตอร์ไซค์